ไอ้จี้ ไอ้จี้ก็โดนผีอำโอ้ย
ด้วย
น่าเบื่อว่ะ
อ้ายพูดมา
เฮ้ยพี่อาร์ตเลย อุ้ยว้าย พี่อาร์ตรอบนี้เราเราตายเลยนะรอบ
กลัว
พี่พาร์ทมันจุ่มกำแพงจุ่มกำแพง จุ่มกำแพง
จ้าผีเป็ด
พี่อาร์ตเราห่างๆ เราจะไป พี่อาร์ตคิดว่าเป็นชุดคอสเพลย์จริงหรือเปล่านะฮะ
ใช่ใช่ใช่พีมันคือชุดคอสเพลย์วันฮาโลวีนไม่ได้เอาออก
พี่อาร์ตลองไปเข้าใกล้เกเข้าใกล้เราเป็นชุดคอสเพลย์
ก็ลองเข้าไปดี
อุ้ย โอ้ย
ลอยผีกองเดี๋ยวพี่จะเดินมาทางนี้พี่ดูทางนี้นะ
พี่อาร์ต
ว่าผีมันจะเดินตามพี่มาไหม พีท
เฮ้ยมันออกไปแล้วออกไปแล้ว ออกไปแล้วออกไปแล้ว
โอ้ขนลุกเลยมึง ไปดิพีทไปเลยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้ ไอ้ที่มันไม่อยู่
มาไฟดับเรียบร้อยมาแล้ววันพีชมันอยู่กับพี่แล้ว เข้าไปอีกแล้ว
ผีทำไมมันฉลาดจังไง
กลัวกลัวผีมันกลัว
ไอ้เหี้ยขอเดิน
เดี๋ยวพี่ดูให้พีทไปเลยไปเลย ถ้าไฟกระพริบเมื่อไหร่แสดงมันพีมันมาแล้วพีทมันมาแล้วไฟกระพริบไฟดับเออมันมาแล้ว มาเด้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 พีทพีทพีท
พี่อาร์ตแล้วว่าไปทางอื่นดีกว่า
ไปเราต้องรีบ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ระวังนะ
แป๊บหนึ่งเพื่อน
ทางนี้ไม่ปลอดภัยอ่ะเราเราต้อง พีทอยู่ไหน
ไม่รู้อยู่นี่อยู่ข้างหลังมึงอะ
ไปรอบอ่ะอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ว้ายมันมาแล้วมันมาแล้ว
แบ๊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 
ไป อุ้ย
ไม่กลัว พี่ไม่กลัวมันไฟมันดับผีมันจะมา น่ะใช่มันมาจริงพี่รู้
เออ
อุ้ยอย่าอย่าอย่า
ยา ยาเราไป
เราไปเดี๋ยวพี่ถ้าไฟดับบอกพี่นะ
โอ้ มัน โอเคได้
ไฟกระพริบยังไปดู
ขอขอดูหน่อย เออ
ดับยัง
ดับแล้ว
เราอยู่ตรงนี้
เออ
เราอยู่ตรงนี้พีเรารอรอมัน
เออไม่ไหวไม่
มันไม่มาเข้าเราอ่ะ
พี่อาร์ตไปไป
โอ๊ยพีพีพีไปเฮ้ยพีดับดับกระพริบกระพริบมา
ไหนขอดูหน่อย
กระพริบแล้วน่ะน่ะน่ะมาแล้วมาแล้ว ถอยถอย
เออเฮ้ยเยอะเฮ้ยอะไรพี่อาร์ตเราจะ
ทำไมมันอยู่กับพี่วะ
พี่อาร์ตเราว่า
เดี๋ยววิ่งไปเลยนะ
เออวิ่งเลยไปเลี้ยวซ้าย ตรงตรง
ซ้ายซ้ายซ้ายกลับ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 
ขวา
ตัวแล้วพี่ energy หมด
โอ้ของน้องก็เหมือนกัน
หมดแล้วเอาเต็มเต็ม
อุ้ยใช้ยาทางต่าง
พีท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 โอ้เกือบแล้ว เอางี้นะ เดี๋ยวเราจะเดินไปก่อนค่อยๆเดินมาเราจะเก็บ energy ไว้ ดูนะถ้าไฟมันกระพริบถ้ามันมาเมื่อไหร่
หนูเก็บ
เอางี้พี่ไปดูต้นทางให้พี่ก่อน ดูก่อนไฟดับ มาแน่ใช่ไหม
อุ้ยขอดูหน่อย
มันจะมีไฟหนึ่งน่ะพีทมันจะมีไฟหนึ่ง
เอ้ยอุ้ยเฮ้ยมันล้มซ้ายอุ้ยอุ้ยตก
มันจะมีไฟหนึ่งอ่ะพี่เห็นไหมมันจะไปกระพริบกระพริบอ่ะ
แต่แต่
มาดูมาดู
เอาขอดูทางนี้แล้วกัน
ภาพพีทสด พีทอ่ะมันจะมีไฟอันนึงอ่ะมันจะไฟกระพริบแล้วก็ดับพีทมันกระพริบแล้ว
โอเค
ถ้ามันกระพริบหรือมันดับอ่ะแสดงว่าผีมันมา
เออ เออ
พีทดับแล้ว
ดับแล้วโอเค ขอดูเลย
มาแน่
เอา
อย่าอย่าอย่าอยู่ใกล้
อุ้ย
วะ
กลางวันเย็น
ไปไหน
เดี๋ยวตามพี่มา
โอเคระวัง
ค่อยๆนะเวลาวิ่งวิ่งอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยวิ่งเต็ม
หลายเม็ดอะไรยากินแต่เท่าเดิม ขอให้กินทีละสอง
เดี๋ยวเราจะรอหาจังหวะก่อนรอที่มันมาแล้วมันก็ไป
เช้ากลางวันเย็น อันนี้หมอสั่ง
โอเคแล้วรอตรงนี้เลย
พอมัน ใกล้จะหมดเวลาแล้วให้วิ่งนะแล้วก็วิ่งตามพี่มา
เดี๋ยวทายา
โอเคได้
มันมาแล้ว
ยากอีตอนนอนนี่แหละตอนยืนไม่เท่าไหร่หรอก
โอเคพี่กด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 อย่างนี้
มันลุกยาก
กดอย่างนี้กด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 เร็ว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 วิ่ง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 ไฟมันมาแล้ว
ตอนเดินตอนยืนยังไม่ค่อยเท่าไหร่
มาทางนี้
ตอนก้ม
หาอะไรรอง
วิ่งเลยวิ่งเลย
รองหลัง
มาเร็วค่อยๆอย่านะพีท
เหมือนตอนถอด
อุ้ยมันมาแล้ววิสัทมันมาแล้ว
เงียบเงียบ
ต้องเอาอะไรรอง
อุ้ย
พีทพีทดีดี
โอ้ยเบาๆเถอะ ไม่ได้ลองปวด
ไอ้ไหน
ลองมันดันปวด
เหรอ
เหมือนกับอย่างนี้มันกระดูกมันดัน ตึงหรือเปล่า
ไม่เคย
ช่วยด้วย
ได้อยู่นะ
โอ้ safe zone ตรงนี้เป็น safe zone พี่ เกือบไม่รอดแล้วเป็นไงล่ะท้าทายอำนาจมืด
โอเคคิดว่า
อย่าทาแม่ทา
เหี้ย
พี่เลิกอยู่คนละทางกันนะเราแยกทางกัน
เนี่ยเนี่ยท่านี้ไม่ได้เลยเนี่ย
มันจะกลัวหนูกลัว มันมาแล้ว
อุ้ยพีทมันไปทางนู้นว่ะ
นะ
มันไปทางพีทอะ
ไม่ได้หรอก
ระวังระวัง อยู่ safe zone ก่อน
ท่าเนี่ย
ท่านี้อ่ะเออ
ตั้งสติก่อน ตั้งสติ
ท่านี้แหละ
เดี๋ยวนะมีกระดาษไหมแม่
โอ้โอ้โอ้
ทำไม
อันนี้ก็ได้เดี๋ยวเราจดแผนกันเอายังไงดี
โอ้
พี่เอายังไงดี
แผน
อ่ะจะดูต้นทางให้ว่าผีมาหรือยังโอเคไหม
โอเคนั่น
คือผีมันจะอยู่ตรงนี้แล้วผีมันก็เดินมาแล้วมันก็วนเวียนอยู่ตรงนี้แล้วมันก็ไป
โอเค
แค่นี้แหละ
อุ้ยพี่อาร์ตผียังไม่มา
เดี๋ยวนะ
พี่อาร์ตผีมาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่คือห้องโถงใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
ขอดูบ้าง
โอเคพีทไปดูฝักรู
พี่อาร์ตไม่มันคือห้อง
ต้องเอาแบบร้อนหรือจะเอา
รูผี
backroom ไง backroom ใคร
แบบเย็น
ไม่พีทไปดูรูผี
แบบเย็นอยู่กับตะโกย
โอเคโอเคโอเคแป๊บแป๊บดูผี
ผีมายัง
ไม่รู้อะ
ดูก่อนไฟกระพริบยัง
อีมาแล้วมาแล้วมันใจเกเรมาแล้ว
มันมีเสียงเหรอ
ไปยัง
ก็กลับไปแล้ว
มันมีเสียงเหรอผีอะ
พี่วิ่งแล้วนะ
โอเค
โอเคเดี๋ยวพี่จะดูต้นทางให้
เปิดทำไมอะ
อืม
ว่าผีไปยัง
ยัดอยู่ไหนยัด ยัดอยู่
ผีมันมาไล่พี่
ให้พีทนั่งให้สักที
พี่เออหนีหนีหนี
นี่นี่
พีทขึ้นหลังป้าป๋า
มาทางนี้พี่มาทางนี้
อ้อมวน
พีท
เดี๋ยวไปทางนู้น
อุ้ยไม่ผีมันไปทางนี้มันมัน
พีทขึ้นหลังป้าป๋า
มัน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 
ค่อยๆค่อยๆ มาทางนี้มาทาง
พีทดู พีทดู
มันมาแล้ว
ป้าป๋า
มันมาแล้วพี่พัด
เออไม่ฟัง
ค่อยๆค่อยๆ
อุ้ยมันมีสองตัวมันมีสองตัว
ไอ้อ้วน เดี๋ยวโลกเดี๋ยวจะโดนไม้กระตุ้น
อุ้ยมันมาแล้ว
มันมาเร็วมาก
อุ้ย
ทั้งวันเลยนะไอ้อ้วน
ทั้งวัน
ชื่อแล้ว
โอ้ยชิบหายแล้ว
อืมปากใครจะตีปากให้นะเดี๋ยวนะไอ้พวกที่
พี่วิ่ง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 
เดี๋ยวนะ
ตลอดให้เล่นเกมอ่ะ
หนูเจอแล้วหนูเจอแล้วไม่ใช่ทางนี้เหรอทางนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อะ
ตีให้ปากแตกเลย
ไปไป
อ้าว
นี่เลือดกบปากเลย
ออกออก อ้าย พี่โดน
ฮะ
มันหลอกพี่ลองกดดิ มันหลอกเรา
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย เราออกได้ไหม เฮ้ยเหมือนว่าโห
พี่ทักเกมบั๊ก
เราตัวใหญ่เกินอ่ะเราต้องลดขนาด
เกมบัก ไปเถอะเกมบักก็ไปอาบน้ำเถอะ
ไม่ใช่ ทางตัน
อ้าว
ชิบหายก็เบครูมันไม่มีทางหนีไง เราจะออกทางไหน
ไม่รู้
อืม
พี่ชามันต้องเจอห้องสีเขียวๆใช่
หรอ แล้วห้องสีเขียวๆอยู่ตรงไหนอะ เราต้องค่อยๆ
จะมี โอเคหนูขอกลับไปดิ
ตอนนี้ เรายังไม่รู้ว่า
เออ
ผีเรา มันอยู่ไหน
ยัดอยู่ไหน
อ้าวพี่เจอผี พี่เจอแท่นบูชา กันค่ะ
อืม
แล้วกูมัน
อุ้ยพี่เจอห้องคอมพิวเตอร์เป็นห้องปลอดภัย พี่ดูหมดได้เลย
ไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ผ่าน
อ้า
เออไม่ผ่าน
เอาพี่เล่าไปเล่าไปเล่าไป
ไอ้เหี้ย
I'm sorry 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 I'm sorry
เจอผีอะ ไป อาบน้ำไปนอนกัน
ขอโทษ
น้ำนอนดึก
มึง
น้ำนอนดึกนะครับ
เราเจอห้องอย่างนี้แล้วเราต้องหนี
ยัดหนูมาแล้วซาตาน
ผีอยู่ไหนอะ
กูอยู่นี่
ใช้ใช้จมูกอะ
อยู่ห้องเนี้ยห้องอุ้ยพี่เจอห้องคอมพิวเตอร์ไปหมดเลย
โอเค โอเค เจอ
มาหนี
ดี
หนีหนีหนี นี่อันนี้ห้องซาตานผีเข้าได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ไปนอนสองคนละ
ผีซาตานเข้าได้เข้าได้
นอนห้องโน้นเหรอ
อืม
พีมาทางนี้มาทางนี้
นอนห้องนี้ก็ได้นอนข้างล่างนั่นแหละแม่แหละเรามานอนข้างบนกัน
ไม่รำคาญไงเสียงดัง
อ้ายผี ผีทางนี้ โอ้มันดักหน้าดักหลังเลยอ่ะ
มาไหมขึ้นมานอนเลยไหม ปล่อย
คือแบบว่าอ้ายผีมันมาทางนี้
เสียงดังไงนอนไม่หลับ
โอ้ย
ทำไมมันไม่ส่งตัวหรอ
มันมีสามตัวดิ
หรอ
ไอ้อ้วน
เออทางนี้เจริญพรมาอีกแล้ว
เฮ้ย
หลับได้ไง
พี่ทันพี่ทันพี่ทัน
ไอ้ผอมเบาๆผอม
ยาอยู่ไหน
พี่ทันพี่ทันอยู่พี่ทันอยู่
พ่อไม่น่าให้มันขึ้นมาให้มันนอนข้างล่างสอง
พี่ทันอยู่พี่ทันอยู่
ยาสวัสดี
พี่อยู่ safe zone มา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 ไป safe zone ก่อน safe zone ก่อนเดี๋ยวพี่จะไปอาบน้ำแล้ว
อืม
พี่อาบน้ำยังอาบแล้วเนาะ
อืม
โอเค ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่ไปอาบก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืม
ออกเกมดีกว่า
เดี๋ยวเล่นอีกเดี๋ยวเล่นอีก
เออไปไปจุ๊บจุ๊บ เก็บให้เรียบร้อย
เดี๋ยวเล่นอีก